ไพรวัลย์แจงเหตุเดินออกจากรายการล่าสุดทางด้านของทิดไพรวัลย์ก็ได้มีการออกมาชี้แจงถึงเรื่องราวทั้งหมดอย่างละเอียดแล้วว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างโดยระบุว่าผมอยากให้น้าแน็กพูดและพูดด้วยคำสัตย์คำจริงว่าก่อนเข้ารายการผมได้แจ้งน้าแน็กอย่างชัดเจนและครบถ้วนอย่างตรงไปตรงมาก่อนหรือไม่ว่าระหว่างการที่ผมขึ้นรถกลับห้องได้หายไปเงียบๆจากรายการเลยกับการที่ผมเข้ารายการและผมได้อำลาทุกคนพร้อมทั้งชี้แจงเรื่องของตัวเองอย่างเปิดใจผมเลือกแบบไหนแบบไหนที่ว่าก็คือแบบหลังผมรู้ดีว่าต่อให้ผมอยู่ต่อหรือว่าผมลุกออกผมก็ต้องโดนด่าทั้งสองทางอยู่ดีผมเลือกอย่างหลังคือเลือกลุกออกหลังจากที่ได้พูดถึงเรื่องของตัวเองแล้วเพราะอย่างน้อยผมก็เห็นว่านี่คือสิ่งที่ดีที่สุดไม่ใช่ดีที่สุดสำหรับผมแต่ดีที่สุดสำหรับรายการสำหรับคนดูซึ่งยังอาจพอจะได้สาระอะไรบ้างจากเรื่องที่พี่ๆทั้งสามคนจะคุยหลังจากที่ผมดูออกไปแล้วผมเป็นคนเปิดเผยและตรงไปตรงมาที่สำคัญอย่างที่พูดคือผมเคารพคนอื่นเท่าๆกันกับที่ผมเคารพความรู้สึกตัวเองจากนั้นทางทิดไพรวัลย์ก็ได้มีการคอมเมนต์เพิ่มเติมอีกว่าผมไม่เข้าใจว่าทำไมทุกคนต้องเหวอในเมื่อก่อนเข้ารายการเราก็นั่งคุยกันอยู่และทุกคนก็ทราบว่าผมจะชี้แจงเรื่องของตนเองและรู้ออกจากรายการและปกติรายการนินทาประเทศไทยเราจะเตรียมเรื่องไปพูดกันแล้วไปสรุปตกลงกันตรงที่ออกรายการว่าจะพูดเรื่องไหนแต่วันนี้พอไปถึงนาเรียกผมไปคุยส่วนตัวว่าไม่มีใครสนใจประเด็นประเทศชาติอะไรแล้วมีแต่คนคอมเมนต์ถึงผมซึ่งในรายการจะไม่พูดเรื่องนี้ไม่ได้ซึ่งผมก็ทราบดีและบอกกับน้าตามตรงว่าตอนนั่งรถมาผมก็คิดเหมือนกันว่าคงต้องยุติบทบาทน้าใจกว้างกับผมมากคือให้ผมเลือกว่าจะไม่เข้ารายการเลยกลับเลยหรือว่าเข้ารายการสักหน่อยเพื่อจะได้ชี้แจงเรื่องที่เกิดขึ้นและถือโอกาสลาทุกคนกลางรายการผมบอกนะว่าถ้าจะพูดถึงเรื่องผมอย่างน้อยผมก็ควรจะอยู่ด้วยมันแฟร์กับผมผมยืนยันอีกครั้งว่าทุกคนทราบว่าผมจะลุกออกเมื่อจบเรื่องของผมผมพูดถึงขนาดว่าขออนุญาตกอดพี่ไดสักครั้งในฐานะที่เป็นพี่สาวที่ดีที่ผมรู้จักคือทุกคนทราบไม่ใช่ไม่ทราบแจ้งรายละเอียดเลยทีเดียวค่ะ